ทาร์ตไข่
ทักทายที่
ใช่ค่ะ
กับ FT
ใน KFC ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคยูรู้จักเนาะ
ใช่ดูจะรู้จักด้วย
โอ้ยยูเก่งมากเลยไง อันนี้คือพาย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยูไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหรอ
เดี๋ยวค่อยลองกินเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือพุดดิ้ง
พุดเด้ง
ใช่ค่ะ
เด้งเด้ง
เดะพุดดิ้งเด็กเด็กเด็ก
เด้งเด้งเด้งเหมือนกระต่ายเลย
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้
อะไรนะ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
ใช่ค่ะ
มาเอามาดูหนัง
เอามาดูหนังใช่ไหมยูเคยดูเหรอ
ใช่ เคยดูยูต้องกินน้ำนี้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ต้องกินน้ำด้วย
อันนี้ยูรู้จักไหม
รู้จัก
มันคือ
อะไรนะ
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้ก
ใช่ค่ะ อันนี้ยูยังไม่เคยกินเดี๋ยวค่อยมามีพาไปกิน
ได้
อันนี้คือวาฟเฟิล
วาฟเฟิลแต่กินอ่ะ
อยากกินเหรอ
ใช่
ภาษาใต้เรียกว่าพาทุ่งไอเถง
ไอ้ไอเถง
เอ้อมามิ
เก่งมากปลาทุ่งไอเถง
ปลาตุ้งไอเถง อันนี้
ปลาตุ้งไอเถง
บราวนี่
บราวนี่
ใช่ค่ะ มันเหมือนช็อกโกแลต อร่อยมากนะลี่ชอบกินบราวนี่
อีก
มามิก็ชอบ
อีกก็ชอบ
โอเค อันนี้คือ กาแฟ
กาแฟ
เด็กกินไม่ได้นะคะ
ให้ผู้ใหญ่กินได้เหรอเด็กเพิ่งป้อนเหรอ
เด็กกินไม่ได้ค่ะ มันอันตราย
เด็ก
ต้องโตก่อน
เด็กให้ป้อนเหรอ เด็กป้อนเหรอ
เด็กต้องป้อน เด็กต้องกินนมค่ะ ผู้ใหญ่กินกาแฟได้
เออใหญ่เด็กต้องป้อนได้เหรอ
ป้อนใครคะ
ป้อนแบบนี้ไง
เด็กป้อนหมามีได้ค่ะ แต่ว่าเด็กกินไม่ได้นะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
มีอันนี้จ้ะ
เท่าชอบกินกาแฟ
ใช่
อันนี้คือชาเขียว
ชาเขียว
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีอะไร
สีเขียว
เก่งมาก อันนี้ ช็อกโกแลต
เด็กกินอ่ะ
นาลี่ก็อยากกินอันนี้เด็กกินได้
เด็กกินได้เหรอ
ใช่ค่ะ นี่เป็นช็อกโกแลตร้อนที่หมามีกินที่ญี่ปุ่น
ใช่
ใช่
มันร้อนมาก
ร้อนมากยูกินไม่ได้เลยใช่ไหม
กินไม่ได้เลย
ใช่ อันนี้อะไรยูรู้จักไหม
อะไรนะ
เห็ดค่ะ
เห็ด
เป็นผักนะคะ
ผัก
ผักยูกินผักไหม
ไม่กิน
เอาอันนี้คือกะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก
เป็นผักเหมือนกัน เหมือนกะหล่ำปีเลย
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นผัก อันนี้เป็นคะน้า
คะน้า
ใช่ค่ะมามีชอบกินคะน้าหมูกรอบ
ใช่
ใช่มามีชอบกินคะน้าหมูกรอบค่ะ เฮ้ย
นะ
จริงเหรอ
แต่ให้หน่อยนะนะ
ได้
อุ้ยอะไรนะ
อันนั้นคืออะไรไม่รู้ อันนี้ยูรู้จักไหมคะ ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่ที่
ใช่ค่ะ ใน KFC ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค